นี่เป็นชุด mod class D นะทดลอง อันนี้ใช้ lm311 สร้างความถี่นะ แล้วเราเอา sawtooth ตรงนี้มาใช้นะ ประมาณ 400K อันตัวล่างเป็น audio in นะ ใช้ 071 เสียงเข้าทางนี้เรามา mod รวมกันเป็น class D อันนี้เราวัดตรง สามเหลี่ยมนะ เอามา 400K ประมาณ นี้เราจะวัด out อันนี้ audio in video in นี่ถ้าเรามือแตะมันจะ mod อันนี้ฮะมีการ mod เดี๋ยวลองเสียบ CD ดู นี่เราเสียบ MP3 เข้ามา มันก็จะเป็นไปตามเสียง ก็เอาไปขยายเอาไปได้ออปโต้ได้2110ได้แล้วแต่จะออกแบบนะ